เข้าไปอยู่ในท่อพุ่นบัดนี้เนาะ
ก็เอามาให้ค่อยกินนี่
สบายดีเด้อ สบายดีเอ้ย
สบายดี
เข้าไปยังอยู่ในท่อพุ่น
เอาก็เขาจับได้นี่ซอนี่โซ่นี่เห็นบ่ นี่ นี่
เพิ่นใส่โซ่ไว้บ่
เห็นบ่ได้
อืม
เจ้าเห็นบ่ไอ้จิต
โดยโดยเห็น
เห็นกันแน่ว่าโซ่นี่
เห็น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 
เจ้าไปเก่งพุ่นบ่จัก
นี่
ย่างเก่งพูด
เ
นี่
บ่จัก
จ้าไปเก่งพุ่นบ่จัก
นี่
ทำบ่ใช่โชว์วัด
นี่
ไปเลยบ่
ย่าน
นี่นี่เจ้าอยากซอยคอยนี่นี่ดึงออกนี่
เออ
กันในโต้ของคอยนี่ ไปเอาโลดนี่ เห็นบอกไม้บวกไม้ลบคอยซีดใส่ตะกี้ก็เป็นเจ็ดศาสตร์แล้ว เข้าใจ
อืม
เจ็ดชาติแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
บอกคอยถูกบ่ไม่ได้ถูก
เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ใจอย่าไปดูดเอาในหัว ได้ยินมันขึ้นหู แล้วในหัวเนี่ยเอาสิเบิดแล้ว
เราก็เว้าตามของเราแหละเนาะ
โดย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 
พอเบิ่งนะใช่ มันก็บ่เห็นนั่นแป้นนะคือว่าเป็นสีนั่นมุมมันคือ
ผัวเจ้าไปใช้จ้ะเอ้ย
ฮะ
ผัวเจ้าไปใช้
ไอ้เถิดไปใช้ไอ้เถิด
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเป็นเวลาโดนนานพี่น้องเอ้ย เติบหนึ่งเนาะที่บ่ได้ขึ้นมาทาง บ้านน้องอาเบยหรือว่า บ้านไอ้แก้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่ามีโอกาสได้ เดินทางเข้ามาขึ้นมาพี่น้องเอ้ยพอดีว่าถ้า พาทางเบาจิตเนาะเบาจิตกับเบาเวียงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่า เป็นเคสที่ว่าเพิ่นเคย ถ่ายแล้วก็เคยช่วยเหลือมาก่อนเนาะ เพิ่นก็เห็นใน หลายๆช่องหรือว่าหลายๆคลิปคลิปเอาพร หลายๆคนนั่นแหละที่มาถ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเคสที่ว่า เพิ่นเคยช่วยแล้วบัดนี้ขึ้นมาอยู่ทางนี้แหละ เป็น พอเห็นแล้วครับว่าเป็น พี่น้องของทางน้องอาเบยเสียนายพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้เพิ่นก็ตอนแรกๆเพิ่นก็ตามหาอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสเสียนะพี่น้องพอมาเห็นคลิป เห็นเพิ่นมาอยู่นี่แล้วก็เลยฮู้ว่าเพิ่นมาอยู่นี่เนาะเป็นพี่น้องกันกับน้องทางน้องอาเบยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยขึ้นมาถามไถ่เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาว่าเป็นแนวใดหั้นนะพี่น้องก็เลย มาถามไถ่เบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดหั้นนะ ไปเข้าไปฟังเข้าไปเบิ่งนำกันว่าเรื่องราวเป็นไปมาแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคือเป็นแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเฮาเข้าไปฟังเรื่องราวเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
คอยอยู่ในห้าง
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ในห้องน้ำ
โธ่มาอีกบาดนี้รถ
ห้องน้ำข้างนั้นห้องน้ำสองห้อง
เฮือนซานของทาง บ่าวแก้วจนแล้วจนทั่วพี่น้องเอ้ย
เอาเรามาเฮ็ดอยู่หัน กับบ่จัก
เนาะ เฮือนใหม่เฮือนงามอีหลีเนาะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้องเอ้ย
แม่คอยเอาไปต้มเอาไปแกง เอาไว้ว่าให้คอยนี่ไปต้มไปแกง
เนาะ เปลี่ยนแปลงไปแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้ขึ้นมาแต่โดนเนาะ
ว่านี่น้ำท่วมพี่น้ำเขาก็มีใครซอยคอ่ยยังความมาลอดได้
โธ ปะเฮาเข้าไปถามไถ่ทาง
น้ำลดไฟมาตกไว้คน
ฟังเบิ่งเรื่องราวของทาง
และแม่คอยตรงนี้มันไปใช่เลยนะคือปกไว้ขนาดนั้น
เอื้อยคนหนึ่งเนาะ ซึ่งบ่แซนก็บ่เคยถามไถ่เพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นครั้งแรกที่เฮาสิมาถามไถ่เพิ่นเบิ่งก่อน
กับทางนาผู้รักผู้ใหญ่
บอกให้เขาไปปล่อยคอยแล้วไปคุยดีๆคอยเมื่อยเจ็บ
เอาแล้วจังคุยกันก่อนแป๊บนึงคุยกันก่อนมาแต่คึกแต่ไก่ได้นี่มื้อนี้
โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
บอยากสูบยานั่นก็ปันหันแล้วทีนี้
บ่มีคนสูบยาจ้ำเดียว
ทางนี้บ่มีคนสูบยาครับเนาะ
โธ่
ขนมเคยกินหลักฐานเคยเชื่องไว้นี่
คือ
โอ้
ก็เอามาให้เคยกินนี่
เข้าไปอยู่ในท่อพุ่นบัดนี้เนาะ สบายดีเด้อ สบายดีเอ้ย
สบายดี
เข้าไปยังอยู่ในท่อพุ่น
เอาก็เขาจับได้นี่สอนนี่โซ่นี่เห็นบ่ นี่ นี่
เพิ่นใส่โซ่ไว้บ่
เห็นบ่ได้
อืม
เจ้าเห็นบ่ไอ้จิต
โดยเห็น
เห็นกันแน่ว่าโซ่นี่
เห็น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 
เจ้าไปเก่งเพิ่นบ่จัก
นี่
ย่างเก่งพูด
เ
นี่
บ่จัก
จ้าไปเก่งเพิ่นบ่จัก
นี่
ทำบ่ใช่โชว์วัด
นี่
ไปเลยบ่
ยัน
นี่นี่นี่เจ้าอยากซอยคอยนี่นี่ดึงออกนี่
บ่แล้วก่อนจังว่ากันตัวน่ะคุยกันก่อน
นี่
คุยกันก่อนคุยกันก่อนเจ้านั่งดีๆจ้ะนั่งดีๆคุยกันก่อนก็ได้
นี่ น่ะ ไว้ได้
โดย
ฮะ
เขาจะไว้
ไว้
จะตัดออกนี่อาจจะเป็นตัดออกคือจบเรื่องแล้วแหละว่าคอยออกไว้ได้
โอ้ยเนาะ
กินน้ำอยู่บ่
กินนะบ่ข้าวน้ำ
ได้กินอยู่เขาหากินอยู่ไม่ได้ประมาทหรอก
อืม
บ่มื้อนั้นเจ้ามาในใดก็มื้อนั้นน่ะ
มื้อนั้น
แม่นมาแต่บ้านปู่บ้านย่าพุ่นขี่รถหยังมาน่ะ
มาแต่อัน
ขี้ยนมาพูนแล้วยนสเล็งพูนแล้ว
ยุนซาเล้ง
ยุนซะ
แมน
กินยุนซาเล้ง
สบายดีเด้อสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีทางบ่าวน้อยเนาะ
ลายพี่น้องเนาะ
บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันแต่โดนพี่น้องเอ้ย
เอา เอากี่ยนสเล็ง
สบายดีเด้อเด้อสบายดีทางนี้โอเคโอเค
สบายดีสบายดี เอากี่ยน
นั่งดีๆเอ้ยนั่งดี
นั่งดีๆ
เอานั่งดีๆมาเป็นดีโซค่ะ
ๆฮะ โซคาอยู่บ่เจ้าก็ยักเข้าไปอีก
ยับเข้าไปอีกไป
ยับเข้าไปใน
มันฮ้อนแดดหั่น
ว่าฮ้อนแหละยับเข้าไปกินนั่งอยู่ในฮะบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ฮะ
เชียวฮอนก็ฮอนได้กัน
ทนได้บ่
ข้างในเงินเรา
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
คือว่า
เอ้ย
แห้งกำแห้งหมองเข่ากลัวตอนเฮาถ่ายอยู่ลงกระพุ้งเล่น
ตอนคลอดลูกใหม่ๆคือมีสีมีวันกว่านี้อยู่เนาะ
สดใสกว่านี่เนาะ
อันนี้นะ บ่ค่อยเห็น บ่แม่นล่างล่างแล้วนะบ่แม่นของเฮาแท้ได้นี่นะบ่แม่นโตเฮาแท้ได้นี่
บ่
ตอนนี้นะมัน
เข้าใจบ่
คือตอนนี้นะมันตัวตนของเจ้า
บ่แม่นโตของเฮาได้นี่
ตัวของไผซะ
ไผสิเจ้าน่ะ
คอยนี่
แม่
บ่ค่อยฮู้จักแม่นผู้ใดล่ะบ่จัก ลิงคอยนี่
ดิง
ตอนนี้แม่นลิงบ่
เพิ่นคือเข้ามาอยู่ในตัวเจ้าเพิ่นคือบ่ออกไป
แม่นลิง บ่จักจักเฮ็ดอะไรจังสิออกไปได้เฮาก็ยังบ่จักว่าเฮาสิไล่ออก
ตั้งสติอันแล้ว ตั้งสติดีๆก็ออกเพิ่นก็ออกแล้วเพิ่นก็บ่อยู่นำแหละ
เอามาให้เฮากินน้ำแน่ เห็นกินอันนั้นจักคือสิดีกูจัก
<laughs>
จักสิดีเป็นลิงกูจัก
แต่ว่าเราก็เว้าฮู้เรื่องเบิดเด้อแหละ
เอ้า
เนาะ
โอเคอมเอา
อันน่ะ เจ้าว่าสดชื่นบ่จัก
หูเรื่องหูเรื่องหูเรื่อง
เอากินเลยบ่น่ะ
อย่าอื่นอมเอาติล่ะ
อื่นเลยนะ
ว้า เขาให้อม
โอ้ยจะไปเอาก้อนใหญ่ให้ได้บ่น้อยเราค่าคอได้
บ่ฆ่าอีกนะ
เป็นไงข้าวน้ำจำปาเอ้าเว้ย
ธรรมดา น่ะ
พอแล้วพอแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ
บ่มี
บ่ได้ลีบ่ได้ลีผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่นี่ เพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่เด้นี่น่ะ
เบิ่ง
ออกไปผู้ใดนี่ไปไกลคือหยังนี่
บ่เขาเขียนด่าคนมื้อนั้นแม่นบ่ไอ้จิตเขาเขียนด่านี่บ่
ลาไผลาเจ้าโอ้ยบ่แม่นดอกบ่มีดอกคนสิด่าน่ะ
และเงินนี่พวกเก็บไว้ให้คอยนี่แต่ว่ามาจากต่างประเทศว่าสิเฮ็ดให้เฮือนแม่นละว่า เฮ็ดให้ซานแม่นละว่า
โอ้ยเนาะ สิว่าจั่งใดล่ะอันนี้ก็ได้
หากอยนี่ยังบ่เห็นนี่พอบอยเป็นคนใดนี่
หึ
น้องคอยซัวคือหมานี่เป็นคนใดสปบเลย
ว่า
คอยสิเมื่อนำสิเจ้าไอ้จิตสิเจ้าไปปะคอยอยู่ไสคอยสิไปตายนำสิเจ้านำกันปะ
เอาในนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอา
เอานั่นเลยนะ
บอกไปตายเนาะ
ไปปะอยู่ไสไปตายอยู่หันเลยเฮา
ไอ้ไผเฝ้า อยากตายแท้เหยเนาะยังหาเงินอยู่กะดะ
เนอะปะแกเฮา
นั่งก่อนเนาะคุยกันก่อนมาบ่กึกบ่ไก่
นั่งนั่งนั่งคุยกันจับดี
เฮานั่งบ่ได้เฮาเจ็บนี่
เจ็บบ่
ว่าคันเฮาอยู่นี่นั่นสิเจ้าคงคือสิเห็นเฮาดอก
เออ
เออไล่ไล่ไล่เห็นเห็นเห็นโอเคโอเคอยู่เห็นอยู่เนาะ
เออโอเคเห็นเห็นเห็น
นี่
ใส่โซ่
พี่น้องเลย
เห็นบ่
เห็น
เห็นเห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่
เราว่าเห็นแล้วเจ้าไปทางไหนอ่ะคงเสียมานั่นเพราะว่าคอยมี ยังคอยมี
มาหยัง
เลือดของคอยนี่ มาคอยมีไปสั่งแน่เขาดูดเอามากละลายหนึ่งเขาไปขายโอ้ยอยู่ในโฮมาเซโนมือนั่น เขาดูดเอานี่ประมาณนี้เลย
เมื่อซุมข่อยเอาเงินให้เห็นบ่
โอ้ย
อาจสิตรวจหมอเพิ่นตรวจเลือดนั่นแหละ
ไม่ต้องห่วง อันนี้ไปดูดเอาเลือดนี่
หมอเพิ่นตรวจเลือดนั่นแหละเนาะ
ไปดูดเอาเลือดกับคอยนี่ว่าแม่นยัง คอยมีเหล็กลึบเหล็กไหลวานไผ่ใจดำผสมเดียวกันในโต้ของคอยนี่ ไปเอาโลดนี่ เห็นบอกไม้บวกไม้ลบคอยซีดใส่ตะกี้ก็เป็นเจ็ดศาสตร์แล้ว เข้าใจ
เจ็ดชาติอะไรเดี๋ยวนี้น่ะ
บอกคอยถูกบอกบ่ได้ถูก
เนาะพี่น้องเอ้ย
จะอย่าไปดูดเอาในหัวได้เงินมันขึ้นหูแล้วในหัวเนี่ยสิมืดเลย สิมืดแล้วแหละในหัวเลย
โอ้ยไหวนั่นแล้วบัดนี้
โอ้ แล้วมืดแล้วแหละเลยจะกินเซเนต้ามืดแล้วอะไร
อันนี้คือเฮือนแม่เราบ่หรือว่าจังไดแม่นบ่
พี่น้องเอาเบย
บ่แมนบ่แมน
พี่น้องเอาเบย
เออบ่แมนพอเบยก็บ่แมนอีกบ่แมน
โอ้ยเฮ้ยเอาเบยเฮ้ยไผ
บ่แมน เฮือนช่วยพุ่นอยู่พุ่นเฮือนมูนพุ่นอยู่บ้านนาทองอันนี้บ่แมนมืดได้
แม่น เฮือนไผซะอันนี้บ่น้อยนี่
ไป
เฮ้ยน้องเอาเบยอันเฮ้ย
แก้เฮา
เพื่อนที่เพิ่นมาซอยเรือหั่นแหละเพื่อน
ไอ้แก้ว
แล้วใช่บ่เบยดิ
ที่เพิ่น
เออ
บ่คือทางเอื้อยเพิ่นก็เฮาก็คือฮู้กันนั่นแหละเนาะ
มันมานี่ดู
แม่น
เฮาก็เว้าตามของเราแหละ
เด้อเด้อ
โดย
พอเบยนะใช่ มันคือบ่เห็นนั่นแป้นนะคือว่าเป็นสีนั่นมุมมันคือ
ผัวเจ้าไปใช้จ้ะเอ้ย
ฮะ
ผัวเจ้าไปใช้
ไอ้เทิดไปใช้ไอ้เทิดน่ะ
ไอ้เทิด
เอาเถอะนะโอ้ยแม่เอาไปซื้อเป็นแม่ไม้แล้วก็อยากได้ผัว ก็เลยเอาผัวเอาไปซื้อ
ไป
เมื่อเราไปหาอยู่หากินบ่จักเอ้ย
จะว่าไปเลยไปจัก
บ่ได้แม่น พวกก็ได้ตีก็เมื่อวานนี่จนได้ก็ผิดได้ก็ผิด
ว่า
เลยความน้ำค่อยความมาส่งแล้วค่อยล้มนี่แหละแม่เขาว่าพวกค่อยตี แต่จริงค่อยล้ม ในบ้านนั่นนี่นะ
เจ้าเอามาบ่จาก
บอกจากค่อยขายให้พี่น้องเขา700,000
บ่ได้เอามาบ่
กีบ
โอ้ยเนาะ
ชื่อเธอชื่อ
ชื่อ2 ล้าน
ซื้อ 2.5 ล้าน
โอ้
ค่อยซื้อในฮานเวียดบ้านนงพุง
เบิดแรงเงิน5 ล้านน่ะ
หมด แล้วมันเลยซื้อหัวโคม
แต่
จากนั้นมันเอาให้ค่อยนะ300,000 200,000มันไปซื้อ
เก่าคือจับ
เว้าหลายจำนี้
เว้าลายเว้าลายให้ชนะเว้าลายให้ชนะ
เจืออยู่ เจ้าสิชนะไผนี่อยู่นี่คือ
บ่ได้มีผู้ใดอยากชนะเจ้าได้นำนิน
แม่น
พูด
บ่เพิ่นบ่ได้มาเว้านำ
เอาซะ
ค่อยเว้าค่อยจาก็ได้บ่เป็นหยังดอก
อะไรเราได้ยังไงจะเอาได้นะพายมานะ
เจ้าต้องมีสติกว่านี้
เออ
เจ้าต้องมีสติแล้วค่อยเว้าค่อยจา
เอายกสูบยาเดี๋ยวนี้
บ่แม่นว่าเฮาสิเว้าโคมๆไปเลยๆแฮงบ่ได้ออกคำเว้าโคมๆไปเลยๆแม่น
พยายาม ฝึกเจ้าของให้มีสติ
มีสติเนาะ
อืม
ตะกี้บ่ได้เป็นแนวนี้บ่
บ่
บ่
เวียงบ่จิต
จับดีอยู่
บ่ได้เป็นได้ช่วงอันน่ะอยู่บ้านอันน่ะดงกึมน่ะ
เออ อ๋อ
แล้วก็ปกติเนาะ
ดงพุงเนาะดงพุง
ลงพุง
ดงพุงน่ะ
จงพุง
หนูบุ้งลูกยายง้อยายติ้งเลย
เอาอะไร เจ้ามานี่เจ้ามาแบบใดจ้ะแล้วจะฮู้ว่าเพิ่นอยู่นี่
อันนี้นะ
เออแม่น
เออ
ลุงก็เป็นคนมาส่ง
ๆลุงคือฮู้บัดนี้
บ่จ้าเราว่าพ่อแม่ก็อยู่นี่เพิ่นมาอันนี้ให้เขาจับคอยไว้เขามัดคอยไว้
อ๋อคือเพิ่นมาส่งอยู่นี่เลยแม่นบ่
เข้ามาปุ๊บเลยเพิ่นจับเลย
อืม
จับเลยแบบให้มันมีความสุขความอยู่กับผัวอีก
อยู่พุ่นหญ้าห้าอยู่หังบ่ได้จับเลยผู้
ไม่ได้พูกไม่ได้จับยาให้กัน
เจ้าเคยเป็นแบบนี้อยู่บ่อยู่พุ่น
อันนี้เฮาสิกลับไปอยู่บ้านของพุงน้ำพัวเฮากันว่าพัวเฮาเมื่อฮอดพุ่นก็ได้
เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเบิ่งให้
มื้อนี้สิไปเบิ่งเด้อ
แล้วสิบ่แก้ให้เฮาบ่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งผัวเจ้าก่อน
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ฮะ
เจ้าอยากเมื่อนำบ่
เฮาคงสิอยู่บ่ เมื่อนำเลย เอาเมื่อนำเลยว่า
ก็คือว่าเห็นเพิ่นเอาอันว่า
กันว่าคอยตายนะไซสิเจ้าอยากฆ่าก็สิเจ้าฆ่าสิเจ้าอยากแกล้งก็สิเจ้าแกล้ง
เพิ่นสิขายหยังบ่ได้อยาก
สิฆ่า
บ่
ขาย
ดอก
สมมุติว่าบ่ให้พ่อแม่คอยเกี่ยวเด็ดขาดพ่อแม่คอยนี่ทิ่มคอยแล้วแค่นั้นพ่อแต่ว่าเห็นผัวคอยก็บ่
โดย บ่ขอแค่ว่าเจ้ามีสติสตางค์กว่านี้บางเทื่อบางทีชุมข่อยอาจจะมีทางช่วยเหลือเนาะ
บางเทื่อนะคอยไปฆ่าคนคอยไปตีคนไปอาละวาดคน บ่มีเงินอันนี้เงินอันนี้ก็เสียเมื่อวานนี่นะ เงินปั้นกันกับบัวนะเอาน้องก็ให้500,000คอยได้200,000ยังเหลือแสนปลายก็เสีย เงินคอยนะ
บ่แม่นเจ้าจีกทิ่มบ่
บอกคอยไม่ได้จีกแต่ไม่เป็นคนเราจีกแต่มา ผู้ใดเลยเป็นคนเว้าจิกนะ
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่มีบ่มีข่อยเองนี่แหละเว้า
บ่ได้ก็เห็นได้บ่แม่นว่าข้อยสิบ่เห็นได้เป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหมูเป็นหมามันก็เว้าเป็นคือคนคือกัน
บ่
โอ้ย
ผ่านมากายเจ้ามานี่เว้ารถ
อืม
บ้านข้อยนะบ่เว้าภาษาลาวบ่ได้เป็นนะพอไปเว้ามาบ่เว้าภาษาลาวเทิงก็มันยังบ่เป็นอีก
เจ้าน่ะบ่ภาษา
เห็นคนลาวเทิงก็ยังเว้าได้ภาษาลาวเทิงก็เห็นคนลาวก็เว้าได้ภาษาลาว
แต่ว่าเริ่มฮ้อนแลดแล้วบัดนี้เนาะ
จักสิเว้าจักสิว่าจั่งใดเราเองก็ได้เนาะ
โดยเนาะ
แม่นๆ
อย่าและเพิ่นว่าจั่งใดเราก็
อืม
ว่าข้อยเว้าภาษาลาวเทิงนี่ก็เว้าบ่เป็นจักสิเว้าได้เห็นคนลาวเทิงมาถามข้อยนั่นข้อยเว้าเป็น
อืม
เห็นคนลาวมาถามข้อยก็เว้าเป็นคนไทยมาถามข้อยก็เว้าเป็น
อืม
เพราะว่ามันเกิดจากความเป็นจริงที่เราเคยพ้อมาช่วงอยู่บ้านนั่นนะแตกต่าง
แม่นๆๆแตกต่างกันแฮง
แต่แฮงเนาะ
กันแรงอีหลี
แม่นไหมทุกคนก็เมื่อยตามหาแหละเนาะ
แล้วสิเจ้าบ่แดดบ่ได้
แต่ว่าตอนแรกๆน่ะเขาแต่ตอนแรกๆบ่จิตก็บ่เวียงตามหาอยู่แม่นบ่
แม่นๆ
อ๋อ
อ้าวบักเทิดว่าบ่ให้โทร
เพราะว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ตามหาอยู่เด้
บ่ให้โทรเป็นหยังคือว่าบ่ให้โทร
ให้ตามหาเอื้อยใบกับไอ้เทิด
ข้อยว่าสิโทรบอกคือเจ้า
เพราะว่า
เออ
ตอนนั้นก็เพิ่นอยากอันนั้นได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกนั่งเด้เอ้ยลูกนั่ง
แต่ว่าบ่คิดว่าเหตุการณ์มันสิเป็นแบบนี้
แม่นๆๆ
บัดทีนี้ก็รอ ฟังจากคำคิดเห็นของทาง FC เพิ่นเนาะบัดนี้
เนาะ
โดย
แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็
ผมบ่
นั่งจะบีนะเอื้อยใบ
ผิดกุงผิดกรรมนำแห
นั่งจะบี
โอ้ย
น่
ข้อยนั่งบ่ได้ข้อยเจ็บตีน
ผิดกรรมนี่ก็เสียสติเลยบ่ลางเทื่อบางที
บ่มี
น้อยนักบ่น้อยนักบ่
บ่ทางเอื้อยใบเราอยากเป็นโรคประสาทแต่ใดมาถ้ามีคนกวนใจเรานี่เราสิเป็นแบบนี้
แม่นบ่ ขนาดอยู่บ้านพุ่นก็
ข้อยสิเป็นนางเทียมข้อยน่ะ เรื่องนางเทียมนี่ข้อยเป็นได้
ว่าอยู่พุ่น ถ้าอยู่พุ่นสมมุติว่าตอนที่ว่าแม่ย่าเราบ่เว้าหยังเราก็อยู่ปกติ
แล้วสิเจ้าว่าพี่ช่างอะไรน่ะ
ปานนั้นบ่
เขาแม่นบ่
เออ
มันแม่นบ่เขาเห็นนี่
ข้อยก็บ่รู้เลยว่าเราเป็นหยังตอนเรามาน่ะก็ได้ จักสาเหตุ
ช่วงตะกี้
แล้วอันนี้ต้ม
ใด
น่ะลูกเลา
ขนมนี่ข้อยสิกินหมดแล้ว
ฮะ
ถ้าว่าข้อยเป็นแบบนี้นี่สิเจ้าคงสิบ่เฮ็ดหุ่งนะ
เราตายแบบนั้นให้เอาลูกคนอื่นให้
ให้คนอื่นเลี้ยง
ให้คนอื่นเลี้ยงเสีย
อ๋อ บ่ได้เรื่อง
เห็นบ่เลย
บัดนี้ลูก
ข้อยก็
เลย
เสีย
เฮ็ดแบบนี้
อาๆ
มีแต่อ้ายนี่เห็นคนเดียวนี่
และ
อืม
อันน่ะ
นี่ถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้สิเจ้าบ่เฮ็ดหุ่งหมดนี่
จากนั้นมาก็
แม่นแล้วว่ะ
แม่เพิ่นให้ไปปัวแบบ
โดยๆๆ
นั่นการนั้นแหละจังว่าข่อยบ่
ว่าอยู่กรรมบ่ได้อยู่ไผบ่ได้
เฮ็ดกับคนอื่นเขานี่
ว่าจั่งใด
อันนั้นบ่
ตัวนี้เห็นข่อยนี่นี่
อ่า โดย
นี่ตัวลุมนี่เห็นว่ามีกล้องวงจรปิดนี่ตัวนี้ครบเลยนี่ วงจรปิดยามยามาอีกนี่เพิ่นได้มียามา
บ่ได้ปิดได้เปิดตลอดได้นี่
โอ้ย ผิดตลอดพอค่อยว่ามีซุปมาเอ้ายามมันนี่มายามนี่ กันว่ามีมาเด้อ
ต่างเป็นแค่ไว้บ่
นี่
ไป
เข้าไป
น้องเบยบ่อยู่บ่
เหยียบรถ
แม่นเพิ่นบ่อยู่
นี่แล้ว
เออ
มาก็บ่เห็นเลย
บักเบยนั่นนี่แล้ว
จะมาจะกำลังมาบ่บ่น้อย
แม่นมาประมาณ30นาทีข้อยไปแล้ว
เออ
อืม
เออเออเออ
แต่ยังบ่ได้ถ่ายแล้วฉันเนาะ
ก็ว่าอยู่เอ้าบ่แซ
แม่นๆมาก็ครั้งแรก
เอาไปเหยียบนะฮันดู
นแป๊บนึงเด้อ จะเปิดได้บ่แซน
ไปตั้งกล้องวงจรปิดนั่นฮันดู
เปิดยังน่ะ โอ้
อ่ะเอ้ย
กินนม
เอาขอบใจ เฮาบ่ได้ยานตายเฮาบ่ได้ยานอันนั้นน่ะ
กินนม จังสดชื่น
เนาะ
ย่านเนี่ยว่าชุมข่อยมานี่
บ่ให้ดีใจ
บ่เคยเห็นข่อยบ่
ใจเนาะ
เคยเห็นข่อยบ่
เฮา
บ่เคย
เฮาก็เห็นแต่นี่ไอ้จี
เราว่าบ่เคยเห็นเราสองคนหรอวะก็แม่นความเราเราก็จื้อได้อยู่เด้เราก็บ่เคยได้เข้ามา
บ่เคย
มาหน้าก็จื้อคือเก่าได้เนาะ
แล้วจะเป็นไรอะไรเจ้าน่ะ
<laughs> เออยังบ่เคยเห็นเพราะว่าได้ยินเว้าจิตเว้าอยู่ช่วงมื้อหนึงน่ะ
เนาะ
โดย
ชุกก้อยกำลังสิพากันเข้าไปหาชุมเจ้าอันใดช่วงหนึ่ง
เออแต่ว่าข่อยบ่ได้เข้าไป แซ่บอยู่บ่
เข้าไปหาบ่เห็น
แซ่บอยู่บ่นม
อืม
อืม เจ้าพยายาม ฝึกจิตตัวเองให้มันนิ่งๆเด้อ
ให้มันนั่นกว่าเก่าเนาะ
เออเจ้าอย่าไปตามจิตเฮาคิดเด้อพยายามฝึกจิตตัวเองให้มีสติให้ได้เด้อ
แต่ก็ บ่ให้โพงพางนะคำเจ้าอยากออกจากจุดนี้
เออ พยายามฝึกจิตตัวเองให้มัน
พอบอกไว้แล้ว
ได้
โดย
มีสติดีๆ ค่อยเว้าค่อยจา
เห็นเสย
เห็นเนาะ
ขนมสี่ถุงนี่
เฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้เอานะ
ฮะ
นมมือเอาดูฮะ
เออ
ไปแก เอาลองกินเบิ่งก่อนคำกินแซ่บนี่สิให้เบิด
เราก็จะเอากินเนาะ
เกิดจากอิหยังนะเป็นแนวนี้
ประสาทนั่นแหละแบบว่ามีคนมา
อันนี้น่ะ
เรา
เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
กินยา
เฮายังเป็นพี่อันนี้น่ะ
ก่อน ก่อนเจ้าสิเป็นแบบนี้เจ้าไปเฮ็ดหยังก่อนใช่ไหม
ใช่ก็เป็นโรคประสาทเนาะ
ฮะก่อนเจ้าสิเป็นแบบนี้เจ้า ไปเฮ็ดหยังมา
เขาให้แยกทางกันกับผัวเขาให้ป้าผัวคอย
แยกทางให้ปะกันเนาะ
หายป้ากันกับผัว
อืม อืม
เมื่อแต่บอกไอ้เถิดคักแน่เมื่อบอกคือบ่เมื่อ
เอาน้ำเฮาเลยอ่ะ หิวน้ำอยู่เด้อ
น้ำบ่
เอาน้ำมาให้เราอยู่บ่ซะดิตั้งไว้
เดี๋ยวด้วย
พอไปเอาน้ำมาให้เรา
กินข้าวอยู่บ่ล่ะฮะ
เอาน้ำขวดหนึงเอามา
เอาน้ำก่อน
เขามาให้กินข้าวเขามาให้สูบยาใช่ไหม
บ่ให้กินข้าว
ว่าพูดเด้อ
เบิ่งก็กินผักกินหญ้านี่
ยาน่ะบ่ต้องสูบก็ยาน่ะบ่สูบก็ยา
นี่เบิ่งเขากินผักกินหญ้านี่
กินไปเบิดเลยบ่นี่
หญ้าก็กินไปเลย
กินไปหมด กินหิวข้าว
เอาแล้วหวาน
หิวข้าว
แซ่บบ่แซ่บอยู่บ่นี่
อืม
สิเด้ เป็นแนวนี้เนาะ
เนาะ
แล้วก็ฮู้เบิดอยู่ว่าหยังก็จักเบิดเนาะ
เพียงคือเขาเว้าเนี่ยมีคนมา
คำมีคนกวน
เว้า
คำเราอยู่แต่เรากับผัวเราน่ะบ่เป็นหยังข่อยว่าร้อยทั้งร้อยเลย
นี่คอยว่านี่แบบนี้คือกันแหละนี่
หืม
มีสีแดงน้ำ
เพราะว่าช่วงเราอยู่บ้านผัว
หืม
แม่
ก็
มาซื้อวันนี้มีแบบนี้คือกันเลย
อยู่นำผัวสองคนเนาะ
แม่เขาเราอยู่ตอนเราอยู่กับไอ้เถิดสองคนน่ะบ่ได้เป็นหยัง
มีสีแดงน้ำ
นี่กุญแจรถข่อยนี่
เลย
บ่
<laughs>
เขาใกล้ว่าของเจ้า
บ่เป็นหยังแล้วก็บ่
บ่เป็นของเจ้า
เห็นบ่
โพงพางอีก
คอยก็มีคือกันแบบ
คือกันเด้
แม่
นี้คือกัน
เขาเว้าปกติคือกัน
อ๋อเจ้าก็เคยมีบ่
เอาเอ้ยเอาไหมน้ำ
อืม
ลองกินเบิ่งดู
กาเสื้อ
อ๋อบ่ชะนีมานั่งใกล้กันเลย
กาเสืออีก
เออ
บ่ฮ้อนนะ
ได้ก่อนโทรศัพท์มันนั่นเลย
อยู่นำกันอยู่นำกัน
เออ
เออฮ้อนเด้
จุ่มๆกันไว้นะครับ
เจ้ากาเสือบ่นี่
เอากินเด้อ
เบิ่งกาชอบเบิ่งหยังน่ะรู้โชคบ่ได้โชคอยู่บ่
ฮ้อนอันนี้เนาะ
อ๋อหิวนี่ไอ้นี่
บ่แน่บ่เวียง
คอยกินได้ไหม
ค่อยกินในกว่านะเอ้ย
บ่เลยจักนี่
คอยกินเจ้าสิแค้น
เบิดบ่จักกันนี่
หิวน้ำหิวในดีดอกนี่
หิวน้ำหิวในเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บ่จิได้กินบ่ได้
บ่ตุกเลย
เบิดเลยนี่
ว้าหิวแฮงอีหลี
เอาอีกบ่
อิ่มแหละ
อิ่มแล้วโอ้ยอิ่มจะไปใช้จะมาตุกหนึงกันเนาะ
เบิดบาทเดียวเนาะฝามันให้บ่จิต
เมื่อแล้วกินมื้อเออได้กินขนมกะ
แซ่บเนาะ
อืม
คำแซ่บเด้อ
โดยเด้โดยฉัน
ลุยอยู่
เลย
เออ
หมดเท่านั้นเลยพี่น้องเนาะ
แล้วป้าไปเจ้าอยู่นี่นะเขาไม่ไปพาเบยแค่ไป
เพิ่นสิเฮ็ดหยัง
มึง
อาเบยข้อยก็เคยซอยเลาคือกันได้ซื้อหันซื้อนี่มาให้เราอยู่
บ่พาเบยอยู่ในเครือใหม่แล้วลักเอาเงินที่เจ้าช่วยเหลือแล้วป๊บพาเบยนะ
เออพอแล้วพอแล้วเนาะ
อืม
โอ้
บ่ว่ากันบ่ว่ากันน่ะมีแต่
ยา
มีคนเฮาน่ะอยู่ร่วมกันได้คือความดี ความดีเท่านั้นสิชนะ
เบิดเท่านั้นแหละ
ยาเสพติดนี่
ไผ
พาเบยเป็นคนใช้สืบยาเสพติด
อืม
ก็ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ้มันบอกไป
เฮ้อ
พาเบยเป็นคนสูงมากเมื่อวานนี่ก็เห็นมันว่าจะไปซื้อให้เป็นถุง
บ่ว่าเพิ่นสิเสียหายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเจ้าเว้าไปเรื่อย
พอบ่ได้ว่า
ฮ้อนบ่อยู่
อ๋อนั่นแล้ว
ๆอ่าฮ้อนฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบ่จิตสิได้จบก่อนเนาะ มีหยังอยากเว้านำผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น FC ผู้เพิ่นเคยติดตามเคยสงสาร
อ้าวเขายังให้คือเขาว่าแหละก็แห่งนี้เขาบ่ให้คือน้ำป้อยน้ำตีนนี่ก็พอ
คันปล่อยน่ะย่านเพิ่นย่านเจ้าน่ะย่างไปเลยย่านไปเลย
ย่านเจ้าย่างไปเลย
ก็อยู่นี่คอยไปจุดตลาดคอยไปอยากได้รถ เดี๋ยวนี้ย่างไปย่างมาเมื่อบ้านนาทองบ้านเก่าบ้านใหม่ก็ไปคือหมู่ไปมือคือหมู่คู่ไปแล้วจากว่าเฮือนอยู่นี่เฮาก็อยู่นี่แต่ว่าเฮือน
แม่นอยู่แต่ว่ามุมมองของหลายคนน่ะเพิ่นเบิ่งเจ้าน่ะบ่ปกติตอนนี้อะนะ
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเอา
แต่ว่าเวลาเพิ่นเว้าหยังก็ต้องฟังความเพิ่นเออเพิ่นบอกให้เฮ็ดบ่ได้ก็ฟังความเพิ่นก่อน
เด้อเอ้ย
อันนี้กลางคืนให้ก็ขี่ลงจากเฮือนวุ้ยวุ้ยมาไว้มาไว้วุ้ย
บ่ยังล่ะ
แล้วอยู่เทิงเฮือนก็ยังให้ขี่แล้ววะบ่ขออนุญาตนะเนาะแบบอ่ะเฮาสิบอก
บ่ไว้ท้ายบ่เอาคือกันบ่
วิธีอยากให้เพิ่นปล่อยน่ะคือเฮาบ่ปากเฮา
เจ้าไม่ได้จับเขาไม่ได้จับเจ้านายจิต
จับไปเชิงเนาะ
จับทุกเรื่องแน่
เออจะมาจับหยังน่ะ
ไปไว้แล้วเขาจับ
โอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ย
สร้างว่า
คนบ้านลงกระพุ่งบ่จะจับชุมข่อยน่ะ
อืม
บ่เพิ่นบ่จับหรอกเจ้าก็คำพังความเพิ่นก็
คนบ้านลุงพงเป็นคนวางแผนว่าทุกคนปิดกันเงินมา
มาหยัง
เนาะ
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนบ้านลุงพงเป็นคนวางแผน
เดี๋ยว จังว่ากันใหม่พี่น้อง
บ้านยาน
เฮาก็เว้าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
จับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามแม่ของเราก่อนเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
จับ.